วันเวลาที่มันยังเดินทางมาไม่ถึง อาจจะมีเรื่องราวที่เราคาดไม่ถึง มันอาจจะมีเรื่องราวที่ดีและอาจจะมีเรื่องราวไม่ดีที่อาจทำเราสองคนไม่เข้าใจ แต่ถึงยังไงฉันพร้อมยืนยัน ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน แค่เพียงหนึ่งสิ่ง แค่เพียงหนึ่งอย่างที่อยากจะขอ ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ดิฉันนางสาวบลาลีพ่วงสมบัตินะคะ พยาบาลวิชาชีพจะพาทุกท่านมาสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ กับความรู้สึกในการผ่าตัดคลอดครั้งแรกนะคะ ก็สวัสดีค่ะคุณแม่เมย์คุณพ่อแสนสวัสดีค่ะค่ะรบกวนถามทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ ก่อนคลอดคุณแม่มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง มีการเตรียมตัวในการคลอดน้องยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกนะคะที่คิดไว้อะคือจะคลอดเองธรรมชาติ แล้วทีนี้ว่าน้องอะตัวใหญ่
อืม
แล้วก็เป็นท้องแรกก็อาจจะไม่สะดวกคลอดเองก็ต้องหมอก็แนะนำให้ผ่าคลอดค่ะมันจะ
อืม
โอเคกว่าก็เลย ตัดสินใจผ่า
อืมแล้วก่อนเข้าห้องผ่าตัดล่ะคะคุณแม่เตรียมตัวยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคุณพ่อมีการให้กำลังใจคุณแม่ยังไงบ้างคะ
ให้กำลังใจตลอดครับนั่งเฝ้าตลอด
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเราไม่เคยเข้าผ่าตัดใหญ่เลย ก็มีการแบบ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้คือความรู้สึกก่อนเข้านะ
อ๋อแล้วตอนเข้าไปล่ะคะยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
เข้าไปก็ตื่นเต้นเพราะได้เห็นแบบอุปกรณ์อะไรเงี้ย
อืม
ในการผ่าแล้วก็มีพยาบาลเยอะหมอด้วยแล้วก็เขาก็เข้ามาคุยให้แบบช่วยผ่อนคลายทั้งพยาบาลแล้วก็คุณหมอชวนคุย ดีค่ะ
แล้วตอนได้ยินเสียงน้องครั้งแรกล่ะคะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นมากไหมมีการร้องไห้ไหมคุณแม่
ร้องไห้ค่ะน้ำตาไหลเลย
อืม
เพราะว่าเราไม่เคยเป็นแม่คนนะเนาะ
อืม
ได้ยินครั้งแรกก็แบบ
ค่ะ
ซึ้ง
คุณพ่อล่ะคะตอนเจอหน้าน้องครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื้นตันใจครับนั่งรอนานมากแล้วก็พอได้เจอก็ดีใจมากครับ
โอเคสุดท้ายแล้วค่ะทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลยก็เพราะอะไรคะคุณพ่อคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกมาโรงพยาบาลรวมแพทย์คะ
ก็ ที่นี่ก็สะดวกสบายค่ะใกล้บ้านแล้วก็ เนื่องจากก่อนที่จะมาฝากค่ะได้ศึกษามาแล้วว่าที่นี่ก็มีคุณภาพมีหมอที่มีคุณภาพแล้วก็มีทั้งอาจารย์หมอแล้วมีพยาบาลอะไรเงี้ยดี ก็เลยตัดสินใจมาฝากที่นี่แล้วก็เข้าที่นี่
โอเคค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอบคุณคุณแม่เมย์แล้วก็คุณพ่อแสนมากๆนะคะสำหรับความร่วมมือในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
จะกี่วัน ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะร้ายจะดีสักเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมจะยอมข้ามมันไป จะลุกจะล้มเท่าไรก็ขอแค่มีเธออยู่ข้างฉัน อยู่อ้อมกอดฉัน อยู่ข้างกายฉัน จะกี่ปีจะกี่วันขอแค่มีเธอ ข้างฉัน